ข่าวการเสด็จพระราชดำเนินของพระเจ้าแผ่นดินและพระราชินีในถิ่นต่างๆได้นำความปีติมาสู่หัวใจคนไทยที่จะได้มีโอกาสมารอรับเสด็จ เบื้องหน้าคือสิ่งที่ชาวบ้านต่างตระเตรียมของที่ดีที่สุดมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตามแต่กำลังจะสรรหามาได้
ก็เวลาเสด็จออกไปทรงเยี่ยมราษฎรตามต่างจังหวัดนะคะ ราษฎรเขาคอยเฝ้ารับเสด็จ คนจนๆเขาไม่มีอะไร แม้แต่จะกินเขายังไม่มีจะกินเลย เขาก็ไปเก็บแมลงทับที่หล่นอยู่ตามพื้นดินนะคะ ปีกมันหล่นทิ้งตัวตายอยู่ตามพื้นดินเนี่ย มาร้อยเป็นพวงถวายพระองค์ท่าน
สีเขียวมรกตแวววาวเป็นที่ต้องพระราชหฤทัย สมเด็จพระบรมราชินีนาถจึงมีพระราชดำริให้นำปีกแมลงทับที่ตายแล้วมาเป็นวัสดุในการสร้างสรรค์งานศิลปาชีพ
ท่านทรงเลี้ยงแมลงทับเอง ทรงดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่าวัยเขามันจะเป็นยังไง และมันกินใบไม้ยังไง ทรงศึกษาเอง ทุกๆอย่างที่เกิดในผืนแผ่นดินไทย ไม่ทรงละเลย ไม่ทรงจิตให้สิ่งเหล่านี้ผ่านสายพระเนตรไปเลย ฉะนั้นปีกแมลงทับเหล่านี้ก็ทรงหยิบออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับแผ่นดินกับประเทศชาติค่ะ
ความงดงามจากปีกแมลงทับที่ร่วงหล่นและดูไร้ค่าวันนี้ได้กลายเป็นงานศิลปะประดับประดาให้ผลงานประณีตศิลป์ชิ้นเอกดูงดงามล้ำค่าเป็นเอกลักษณ์ของแผ่นดินสืบไป